วิธีสร้างพลังใจในวันที่จิตหมดพลัง มีเพื่อนของเรานะคะ เพื่อนๆของเรานี่แหละ เอ่อ ก็ inbox มาถามครู จริงๆมาเหมือนปรึกษาแหละ ปรึกษาจริงๆทุกคนปรึกษาครูได้นะ ไม่ ไม่ต้องเกรงใจ บางคนยังเกรงใจแบบโอ๊ยครูยังไม่ได้ติดตามครูเลยในเพจอะ เกรงใจไม่กล้าถาม ไม่ต้องไม่ต้อง ก็กันเองกันเองก็ถามมาเลย ถามได้เลย ส่วนเพื่อนเราคนนี้ก็ เอ่อ น่ารักนะ กดติดตามครูทั้งในเพจแล้วก็ใน ใน YouTube ด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วย ขอบคุณทุกคนด้วย เพื่อนเราก็ถามครูมาว่า เชิงปรึกษาแหละว่า เอ่อ ตอนนี้มี มีความรู้สึกแบบว่าเหมือนหมดพลัง เพื่อนเราเนี่ยขายของออนไลน์ แล้วก็อยู่ในสภาวะที่แบบว่ายังรักงานของตัวเองอยู่ แต่ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆก็เหมือนมันหมดพลังอ่ะ พอหมดพลังปุ๊บเนี่ย ลูกค้าก็หาย ยอดขายก็หาย ลูกค้าก็หายไปหมด ตัวเองก็อยู่ในสภาวะที่แบบง่วงซึม คือมันง่วงมันอยากนอน มัน มันรู้สึกซึมซึมง่วงอยากนอนอย่างเดียวอะไรเงี้ย พอได้มาเจอคลิปของครูใน YouTube รู้สึกว่า เฮ้ย มีความสุขจัง รู้สึก เฮ้ย มันมีพลังจัง มันยังไงก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกมันมีพลัง มันรู้สึกดีอ่ะ มันรู้สึกดีมาก ก็เลย inbox มา มา มาบอกกับครูในเรื่องนี้ แล้วก็มาปรึกษาด้วยว่า เอ่อ มันจะมีวิธีการไหนไหมที่จะทำให้แบบทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ย และครูคิดว่าทุกคนก็มีสภาวะแบบนี้ ครูจึงขออนุญาตเพื่อนเราว่าครูจะมาตอบผ่านไลฟ์นะ เพราะรู้สึกว่าทุกคนต้องเจอสภาวะแบบนี้ในสักวันหนึ่ง ถ้าไม่เจอตอนนี้ ก็สักวันหนึ่งในข้างหน้าอาจจะเจอ และไลฟ์นี้จะเป็นคำตอบให้เราผ่านพ้นประสบการณ์นั้นมาได้ ในการที่เราเนี่ย ครูเรียกสภาวะนี้ว่าสภาวะจิตหมดพลัง สภาวะจิตหมดพลัง พวกเรานะเจอครูเนี่ยเรียนรู้ทุกไลฟ์นะคะ เพื่อนๆหลายคนเรียนรู้ทุกไลฟ์นะ เพราะว่าบางทีอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเงินก็ไม่อยากเรียนอะไรเงี้ย จริงๆ คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่จะทำให้คุณดึงดูดเงินมาได้ก็คือจิตของคุณ ถ้าจิตของคุณไม่แข็งแรงไม่มีทางเลยที่จะดึงดูดเงินมาได้ ไม่มีทางเลย บางคนเรียนในเรื่องของการเสกอย่างเดียว เสกเงิน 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 เสกจนเครียด เสกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เพราะเครียด ครูยกตัวอย่างให้จะได้เห็นภาพชัดก็คือเหมือนเราปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้เราก็เร่งใหญ่เลย ออกดอกให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ จงออกดอกให้ฉันเดี๋ยวนี้ ดอกไม้ต้นไม้ก็ออกดอกให้เรา พอออกดอกเสร็จปุ๊บ ออกอีกนะ ออกดอกมาอีกนะ ก็ออกดอกให้อีก แต่เล็กกว่าเดิม เพราะเราไม่เคยใส่ปุ๋ย ไม่เคยรดน้ำเลย ไม่เคยแม้แต่แม้แต่จะพรวนดิน ไม่เคย มีแต่จะเอาจะเอาจากเขาอย่างเดียว จิตของเราก็เหมือนกัน ในเมื่อเราไม่เคยแบบ ให้ความชุ่มชื่น ชโลมน้ำทิพย์ให้กับเขาเลยอ่ะ เขาจะเอาพลังที่ไหนมาดึงดูดให้เรา อย่ามองว่าไม่ใช่เรื่องเงิน มันคือเรื่องเดียวกัน จิตนี่แหละสำคัญมาก ถ้าจิตไม่แข็งแรง คุณทำอะไร คุณก็จะไม่สามารถดึงดูดได้ อย่างเพื่อนของเราเนี่ย สภาวะจิตเนี่ยอยู่ในช่วงของการหมดพลัง ลูกค้าก็หาย เห็นไหม จิตหมดพลัง เพราะฉะนั้นมาเรียนในเชิงลึกกันเนาะ เอาความรู้ตรงนี้ไป ครูเล่าก่อนว่า สภาวะจิตหมดพลังคืออะไรก่อน เอาพื้นฐานไปก่อน พื้นฐานไปก่อนว่าสภาวะจิตหมดพลังคืออะไร บางครั้งเราเนี่ยไปรับรู้ในเรื่องราวที่มันเป็นข่าวลบๆมา โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวว่า ฉันไปรับข่าวลบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เรารับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สภาวะจิตก็เหนื่อยล้าเรื่อยๆ บางคนอยู่ในที่ทำงาน หัวหน้างาน สมมุตินะ หัวหน้างานบ่นด่าใส่อะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บกดเอาไว้ในใจเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เกิดเป็นสภาวะแห่งความตึงเครียดโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว ความคิดลบ คิดจะลาออก คิดจะโน่นนี่นั่น ก็ประเดประดังกันเข้ามา ทั้งที่ตัวเองยังรักงาน ยังพอที่จะทำงานนี้ได้อยู่ แต่กลายเป็นว่า หมดแรงแล้ว ตื่นเช้ามาไม่อยากไปทำงานแล้ว อย่าว่าแต่วันจันทร์เลย อังคารถึงวันศุกร์ก็ไม่อยากไปทำงานแล้ว เพราะรู้สึกว่า เหนื่อย เบื่อ ใจรักงานไหม รักแหละ ทำได้ไหม ทำได้ ยังทำได้อยู่ แต่มันหมดพลังไปโดยที่ไม่รู้ตัว ทุกคนเป็นนะ ครูรู้ ครูสัมผัสได้ เป็น อย่างเพื่อนคนของเราคนนี้เหมือนกันเป็น รักงานอยู่แต่ไม่รู้ทำไมมันหมดพลังไปซะอย่างนั้น โปรเจกต์เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ก็นี่แหละจิตหมดพลัง เกิดจากความคิดลบความตึงเครียดความเครียดสะสมที่เราสะสมมานานแค่ไหนก็ไม่รู้ ครูเคยเป็นไหม เคย ทุกคนเคย ที่ผ่านมา ครูเองก็เป็น เก็บความตึงเครียดแบบนี้มาสะสมกับตัวเอง ในบางคนนะที่สะสมความตึงเครียดที่จิตไว้นานๆ จะทำร้ายตัวเอง บางคนก็ตีตัวเอง บางคนก็ด่าทอตัวเองในใจ ฉันมันไม่ได้เรื่อง ฉันเนี่ย ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง อะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดสภาวะแบบนี้ขึ้นมา ยิ่งพูดก็ยิ่งดึงดูด วนลูปแบบนี้ไม่หลุดพ้นสักที วันนี้ครูจะทำให้คุณหลุดพ้นและสบายมากยิ่งขึ้น ด้วยกฎแรงดึงดูดแบบง่าย โอเคไหม เจอครูเนี่ยเอาแบบธรรมดาไม่ได้ เอาแบบพิเศษไปนะคะ โอเค มาถึงจิตหมดพลังกันก็กันต่อ พอจิตหมดพลังแล้วเนี่ย แน่นอน จะดึงดูดอะไรล่ะ ไม่มีแรงดึงดูด ไม่มีแรงดึงดูด ไม่รู้จะดึงดูดอะไรดี ไม่รู้จะดึงดูดอะไร และจะทำยังไงต่อ มันดึงดูดไม่ได้ ก็เศร้าโศกเสียใจวนลูปแบบนี้ต่อไป เห็นไหม มันเป็นเรื่องเดียวกันกับเงิน ถ้าจิตเราแข็งแรงจะดึงดูดอะไรก็ได้หมดเลยทุกคน แล้วก็ ครูจะบอกทุกคนในเรื่องนี้ว่าเราเนี่ยอยู่ในโลกนี้นะ ในโลกของเราล้วนแล้วแต่มีพลังงาน อันนี้คือลงลึกแล้วนะ ครูจะลึกให้แล้วนะ ในโลกของเราเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพลังงาน ทุกอย่างคือตัวแทนของพระเจ้า หรือตัวแทนของจักรวาล ถ้าไม่สะดวกเรียกพระเจ้าก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ารู้กันว่าครูไม่ได้หมายถึงศาสนาใดๆ ทุกอย่างคือตัวแทนของพระเจ้า ในหนังสือ Conversation with God ก็มีบางช่วงบางตอนก็บอกไว้ว่าพระเจ้าอยู่ทุกที่ พระเจ้าอยู่ทุกที่ อยู่ในอากาศ อยู่ในต้นไม้ อยู่ในดิน อยู่ในน้ำ อยู่ในลม อยู่ในแสงแดด ทุกที่มีพระเจ้าสถิตอยู่ รวมถึงตัวของเราก็มีพระเจ้ามีจักรวาลสถิตอยู่เหมือนกัน เราจะใช้พระเจ้าหรือธรรมชาติบำบัด ว้าวไหม ว้าวไหมคะ ไม่เฉพาะครูที่รู้เรื่องนี้ คนทั่วโลกเขารู้ รู้ในเรื่องเรื่องนี้ ธรรมชาติบำบัดเราเคยได้ยิน ทำไมธรรมชาติบำบัด เพราะว่าในธรรมชาติมีพลังงานอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกดีได้ ขึ้นมาในทันที บางคนเครียดไปเที่ยวทะเล นั่งริมทะเลฟังเสียงคลื่น รู้สึกดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัด ในบางคนแค่เอาเท้าแช่น้ำอุ่น รู้สึกดีขึ้นอย่างบอกไม่ถูก นี่ก็คือเรื่องเดียวกันที่ครูจะบอกทุกคนในตอนนี้ก็คือ เราจะใช้พระเจ้าที่อยู่ พระเจ้าที่สถิตอยู่ที่ธรรมชาติมาช่วยเรา healing เยียวยาเราให้มันดี จริงๆครูครูจะสอนแบบยากก็ได้ แต่ครูรู้สึกว่ามันจะยากไปทำไมล่ะ ก็เอาแบบง่ายๆไปนี่แหละ แล้วก็เวิร์กช็อปที่ครูจะให้ต่อไปนี้นะ เป็นสิ่งที่ครูทำอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ยังคงทำอยู่ และรู้สึกดีเสมอทุกครั้งที่ได้ทำ ครูจะบอกทุกคนในวันนี้นะคะ ตัวแทนของพระเจ้าเนี่ย ในโลกใบนี้เราจะให้ชื่อนะ เราจะเรียกชื่อกันอย่างเช่น ดิน อย่างเงี้ย ดิน แผ่นดินที่เราอยู่เราก็เรียกว่าพระแม่ธรณีใช่ไหม น้ำเราก็เรียกว่าพระแม่คงคา อย่างนี้ใช่ไหม ใจกลางของโลกเราเรียกอะไร พระแม่ไกอา อะไรเงี้ย เราจะเรียก เราจะมีแบบว่าชื่อในการเรียก เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะบอก สิ่งที่ครูจะบอกทุกคนต่อไปนี้ก็คือเป็นเวิร์กช็อป ใครก็ตามที่อยู่ในสภาวะตึงเครียดความเครียดสะสมใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกจิตหมดพลัง ฟังครูอีกครั้ง ใครก็ตามที่อยู่ในสภาวะตึงเครียด เครียดสะสม รู้สึกจิตหมดพลัง ไม่สามารถก้าวต่อไปในชีวิตข้างหน้าได้ อย่างสุขและมีความสุข ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ มันทุกข์เหลือเกิน มันเศร้าเหลือเกิน มันเสียใจเหลือเกินครู ทำอย่างไร ครูจะบอกวิธีการนี้นี้ ครูจะบอกวิธีการนี้ให้ เอาไปทำกับตัวเอง วันละกี่ครั้งก็ได้ เท่าที่คุณต้องการ ครูจะใช้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด หรือตัวแทนของพระเจ้าในการบำบัด ซึ่งครูก็ทำอยู่ ครูโค้ชหลายท่านทุกคนทั่วโลกเขาก็ทำแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือ เวลาที่เราอาบน้ำ เวลาที่เราอาบน้ำนะ ให้ทุกคนหลับตา เวลาที่เราอาบน้ำ คือเวลาที่เราจะ เชื่อมต่อกับโลกแห่งจิตวิญญาณเนี่ย เราสามารถเชื่อมต่อได้โดยการลืมตา แต่ แต่การลืมตามันจะยาก ต้องฝึกอีกขั้นหนึ่ง ครูฝึกในขั้นของลืมตาด้วย แต่ว่าครูชอบในการหลับตามากกว่า ในการทำเวิร์กช็อปนี้มันรู้สึกเข้าถึงมากกว่า โอเค เริ่มใหม่ ในการทำเวิร์กช็อปเนี่ยครูจะใช้น้ำ พระแม่คงคาในการบำบัดความตึงเครียด ความเครียดสะสม ภาวะจิต ที่มันหมดพลัง ครูจะใช้พระแม่คงคาซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้าในการบำบัดเราในครั้งนี้ ทางด้านจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่คุณอาบน้ำ หรือทุกครั้งที่คุณสะดวกแล้วกันนะ บางทีอาบน้ำบางครั้งก็รีบๆอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีเวลามากพอ ให้คุณ ในห้องน้ำ เราอาบน้ำหยิบฝักบัวขึ้นมา แล้วหลับตา ในระหว่างที่เราอาบน้ำใช่ไหม เราก็เอาฝักบัวมา มาลาดตรงศีรษะเราใช่ไหม ในระหว่างเนี้ยก็ให้เราพูดไป พูดตามครู ในระหว่างนี้นะ ที่น้ำกำลังไหลอยู่พูดตามครู ขอบคุณพระแม่คงคาที่ทรงชำระล้างความตึงเครียด ความเครียดสะสมออกจากตัวลูกจนหมดสิ้น ขอบคุณ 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 ขอบคุณพระแม่คงคาที่ทรงชำระล้างความตึงเครียด ความเครียดสะสมออกจากตัวลูกจนหมดสิ้น ขอบคุณ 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 ขอบคุณพระแม่คงคาที่ทรงชำระล้างความตึงเครียด ความเครียดสะสมออกจากตัวลูกจนหมดสิ้น ขอบคุณ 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 ในระหว่างที่คุณเอาน้ำราดศีรษะให้พูดคำนี้ตลอดเวลาสามครั้ง พูดสามรอบด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นก็ยังคงหลับตาอยู่ และให้คุณทุกครั้ง ที่น้ำไหลผ่านร่างกายของเรา หรือเราจะเอาฝักบัวไหลผ่านแบบอาบน้ำทั่วไปนะ แบบนี้ ให้เราจินตนาการเห็น คราบสีดำ คราบสีดำที่เกาะอยู่ตามตัวเรา ลอกออก หลุดลอกออกจากศีรษะ หลุดลอกออกมา หลุดลอกออกมาจากตัวของเรา จากแขนของเรา จากลำตัวของเรา หลุดลอกออกมา ลอกออกมาทั้งหมด หลุดลอกออกมาไปจนถึงปลายเท้า เราจะเห็นเขม่าวสีดำๆหลุดลอกออกมาจากตัวของเรา เห็นให้ชัด เห็นให้ชัดว่าความตึงเครียด ความเครียดสะสม พลังงานลบทั้งหลายหลุดลอกออกไป มันเป็นเขม่าวสีดำที่เกาะตัวเราอยู่แล้วหลุดลอกออกไป หลุดลอกออกไป เห็นให้มันชัดที่สุด ชัดที่สุด ชัดที่สุด เท่าที่จะชัดได้ นี่แหละ ยังคงหลับตาอยู่ เห็นให้ชัด แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ฝักบัวของเรานี่แหละ ลาดคราบเขม่านั้นสีดำยังหลับตาอยู่นะ เอาฝักบัวของเราลาดตรงพื้น ให้คราบเขม่าสีดำนั้นไหลลงท่อน้ำไป คราบเขม่าสีดำไหลลงท่อน้ำไปทั้งหมด หลังจากนั้นให้คุณพูดว่า ขอฝากไว้กับพระแม่ธรณี ขอพระแม่ธรณีทรงย่อยสลายให้หายไปจากโลกใบนี้ ขอบคุณ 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 แค่นี้ และหลังจากนั้น ให้คุณเห็น ตัวของคุณ เปล่งประกายเป็นลำแสงสีขาวบริสุทธิ์ เปล่งประกายเป็นลำแสงสีขาวบริสุทธิ์ ทักษะเทคนิคข้อนี้ดาราท่านหนึ่งใช้แต่ ดาราแนวหน้าของประเทศท่านหนึ่งใช้แต่เขาใช้ในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของความมีเสน่ห์เราไปปรับใช้ได้แต่นี่เรากำลังใช้ในเรื่องของเอ่อการฮีลลิ่งการรักษาดูแลสภาพจิตใจของเราให้กลับมามีพลังเหมือนเดิมให้เราเปล่งลำแสงสีขาวออกมา เห็นตัวเองให้ชัดว่าแขนตัวเองมีแสงสีขาวออกมาลำตัวเป็นแสงสีขาวออกมาเมื่อเราเห็นแล้วเรียบร้อย ก่อนให้เราลืมตา ในระหว่างที่เราลืมตาเนี่ยพอลืมตาปุ๊บเนี่ยให้พูดคำนี้โดยทันทีเอาใหม่นะในระหว่างที่เราลืมตาขึ้นมาให้พูดคำนี้โดยทันทีคำว่า who แล้วก็คำว่า wow พูดให้มันยาวๆเดี๋ยวครูทำให้ดู who wow อย่างเงี้ยทุกคนนี่ทำให้ดูเลยนะเนี่ย <laughs> ให้พูดว่า who แล้วก็ wow แบบเนี้ย จะพูดกี่รอบก็ได้จนกว่าเราจะรู้สึกแบบมันโล่งสบายเชื่อเถอะว่าหลังจากที่คุณ who แล้วก็ wow ทำภารกิจเทคนิคตามที่ครูให้ไปเนี่ยคุณจะรู้สึกโล่งสบายในบางคนจะรู้สึกอยากเต้นอยากเต้นขึ้นมามันรู้สึกแบบว่าอยากกระโดดโลดเต้นน่ะเป็นจิตของคุณที่เขากลับมามีความสุขอีกครั้งเขา happy อีกครั้งมันจบแล้วกับความตึงเครียดความเครียดสะสมที่สะสมมาเนิ่นนานแสนนานมันจบลงแล้ว เขามีความสุขมากก็ให้เขามีความสุขไปหลังจากที่คุณพูดคำนี้ออกมานะคุณจะโล่งอย่างบอกไม่ถูกเลยทุกคนมันจะโล่งมากโล่งมากๆเลยทุกคนโล่งแบบว่า คืออย่างที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนอยู่ดีๆก็มีความสุขขึ้นมาอยู่ดีๆก็มีความสุขขึ้นมา แต่ให้ทำซ้ำอย่างนี้บ่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่าความตึงเครียดความเครียดสะสมความคิดลบที่เรา เก็บเกี่ยวมาในชีวิตของเราเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันหนาแค่ไหนมันเนิ่นนานเท่าไหร่เราไม่รู้ก็ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆบำบัดออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆมาค่อยๆบำบัดมันออกไป แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น ทุกครั้งที่เราทำแบบเนี้ยเราจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น แล้วจิตเขาจะรู้สึกมีพลังค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆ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 แบบนี้ทุกคนเมื่อจิตมีพลังความสุขมากขึ้นแน่นอนลูกค้าที่หายไปหรอ คุณจะดึงดูดกลับมาได้ยอดขายที่หายไปหรอเท่าไหร่ล่ะ คูณสองคูณสามยังได้เลยถ้าจิตคุณมีพลังมากพอคุณจะดึงดูดมาได้เข้าใจที่ครูพูดใช่ไหม เพราะจิตคุณมีความสุขแล้วไงคุณได้รับการเขาเรียกว่าชโลมน้ำทิพย์ให้กับจิตคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณได้ฮีลลิ่งได้รักษาจากภายในเป็นที่เรียบร้อยโดยการใช้พลังของธรรมชาติหรือที่เรียกว่าตัวแทนของพระเจ้าตัวแทนของจักรวาลแห่งนี้ เข้าใจที่ครูพูดนะเราได้ทำการรักษาตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ล่ะ ในระหว่างวันเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราแล้วล่ะที่จะต้อง ต่อสู้กับความคิดตัวตนเดิมๆให้ได้ มันจะมีตัวตนเดิมขึ้นมาว่า โอ้ยอย่าไปขายของออนไลน์เลยไปนอนเถอะ จะมีแบบนี้ขึ้นมาคือในตัวของเราเนี่ยจะมี ตัวขาวกับตัวดำอ่ะจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนดีกับส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่ฉุดรั้งเราครูจะเรียกแบบนี้ดีกว่าเนาะจะได้นึกภาพออกโอ๊ยอย่าไปเลยขายของออนไลน์นอนเถอะ สู้กับเขาให้ได้ในระหว่างวันนี่คือหน้าที่ของเราเราไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเราสู้เราพูดคุยกับตัวเองอยู่แล้วตลอดเวลาไม่ต้องกลัวตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันผิดปกติเป็นเรื่องปกติและเป็นวิทยาศาสตร์ซะด้วยซ้ำในระหว่างวันจะมีความคิดลบแบบนี้แหละโผล่ขึ้นมาเฮ้ยอย่าไปทำงานเลยไปก็หัวหน้าด่าอีก เราก็น้อยน้อยใจเสียใจโอ้ไม่ไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคุณต้องสู้กับมันให้ได้ โดยการอะไรครูให้เทคนิคไปว่าโดยการใช้ อันนี้เป็นเชิงจิตวิทยานะ เป็นวิทยาศาสตร์คุณจะสู้กับความคิดลบในหัวสมองของเราได้ในจิตของเราที่มันโผล่ออกมาในแต่ละวันได้โดยการใช้คำพูดที่แข็งแรงมากกว่าในการสู้กับมัน อย่างเช่น ตัวความคิดลบในตัวของเราบอกว่าอย่าไป ทำงานเลยนอนเถอะไปก็หัวหน้าด่าอีกคุณก็สู้ไปเลยทำไมฉันจะไป ฉันจะไปจะทำไมมันเป็นงานที่ฉันรักและฉันก็ชอบที่จะทำงานนี้แถมสิ้นปีฉันก็ได้โบนัส สี่ห้า เดือนด้วยอะไรอย่างเงี้ยสวนเถียงกลับไปเลยทุกคนเราพูดกับตัวเองก็ไม่ต้องกลัว สวนเถียงกลับไปได้เราพูดอยู่ในใจของตัวเองมันจะมีตัวฉุดรั้งตัวนี้แหละที่จะมารั้งเราให้เราไม่ก้าวผ่านในสิ่งที่เราต้องการที่จะเป็นสักทีหนึ่งบางคนอยากจะมาไลฟ์สด อย่าอย่าไลฟ์เลยเธอทำไม่ได้หรอก ไม่มีคนดูหรอกไม่มีทาง เราก็หงอยเออเนาะ ไม่มีคนดูหรอกเราทำไม่ได้หรอกฉันพูดไม่เก่งเห็นไหม เขาก็ฉุดรั้งเราตัวจิตตัวนี้แหละที่เป็นความคิดลบก็ฉุดรั้งเราไม่มีทางเลยที่เราจะสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเป็นการบ้านในระหว่างวันเนี่ยหลังจากที่เราได้ชำระล้างฮีลลิ่งตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีความคิดพวกนี้แหละมาฉุดรั้งเราครูก็มีทุกวันนี้ก็ยังเป็น แต่เพียงแค่ว่าเรารู้เนื้อรู้ตัวแล้วเราแล้วเราก็รู้วิธีการในการจัดการซึ่งครูก็สวนกลับไปเหมือนกันในบางครั้งความคิดบอกว่าอย่าไลฟ์เลย อย่าไลฟ์เลย ครูก็สวนกลับไปเลยทำไมฉันจะไลฟ์ <laughs> มีอะไรหรือเปล่าฉันจะไลฟ์ไม่มีคนดูแล้วทำไมล่ะเขามาดูย้อนหลังกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนเอาชนะให้ได้เอาง่ายๆคือเอาชนะข่มมันให้ได้นะความคิดลบเนี่ยคุณต้องข่มข่มข่มมันไปให้ได้นะถ้าเราเรียนรู้ที่จะข่มมันได้มันจะฝ่อไปเองมันจะหายไปเองมันจะลางหายไปเองนานๆจะโผล่มาสักทีหนึ่งความคิดลบ คนคิดบวกเขาจะเป็นแบบนี้กัน เศรษฐีมหาเศรษฐีแม้แม้กระทั่งเจ้าสัวต้นๆของประเทศเนี่ยเห็นไหมหน้าตาท่านแต่ละท่านเนี่ยก็จะแบบเปล่งประกายราศีออร่า ดูแบบว่าคือมันมีออร่าอะไรบางอย่างนะก็คือออร่าแห่งความสุขนี่แหละ ทุกคนเข้าใจไหมถ้าเราข่มความคิดลบนี้ได้น่ะออร่าของคุณจะเปลี่ยนมากทุกคนคุณไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยากเลย คนที่มีความสุขรังสีออร่ามันจะแตกต่างกันนะกับคนที่อมทุกข์นะจริงๆเอาเทคนิควิธีการที่ครูให้ไปนี่แหละเอาไปเอาไปใช้ดูสำหรับเพื่อนเราที่ถามครูมานะครูตอบเชิงลึกให้แล้วเรียบร้อย ที่ถามมาใน ใน inbox ก็ครูตอบมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของเราเองครูจะตอบแบบผิวเผินก็ได้ เช่นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมันเศรษฐกิจด้วยแหละ ไปออกกำลังกายนะหรืออะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ครูรู้สึกว่าไม่ครูต้องมาตอบเชิงลึกอ่ะเพราะ เพราะคุณไม่ใช่คนธรรมดาคุณคือคนพิเศษ ที่ฝ่าอะไรมาหลายๆอย่างมาเจอกับครูได้ ฝ่าทั้งการควบคุมการไหลของพลังงานและอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันเป็นโลกมายาจนคุณมาเจอครูได้ด้วยพลังงานแห่งความรักที่ครูส่งมอบไปพลังงานแห่งความรักจูนเข้ากับพลังงานสูงสุดก็คือพลังงานแห่งความรักด้วยกันคุณจึงได้มาเจอครูได้มาฟังในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีไหนเพราะครูรู้สึกว่าครูต้องให้เยอะให้ลึกๆไปอย่าให้แบบว่าผิวเผินอย่าให้แบบว่าให้เพื่อหวังอะไรอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ให้เพื่อหวังอะไรในวันข้างหน้ามันมันไม่ถูกต้องต้องให้ด้วยความจริงใจแล้วครูก็เอาเวิร์กช็อปตัวนี้ที่ครูใช้และก็ทำกับตัวเองมาแล้วเนิ่นนานหลายปีด้วยกันเอามาบอกต่อทุกคนว่ามันโล่งจริงๆมันสบายจริงๆมันเป็นการ healing ตัวเองแบบธรรมชาติจริงๆเคยได้ยินนี้ไหม อันนี้ต้องขอโทษครูจำแหล่งที่มาไม่ได้อยากจะให้เครดิตแต่จำไม่ได้ว่าไปเจอมาในไหนเนาะแต่เล่าแบบคร่าวๆแล้วกันว่าเขาใช้น้ำน้ำเปล่านี่แหละ อธิษฐานจิตว่าน้ำเปล่านี้คือน้ำที่รักษาเขาให้หายจากโรคได้ ให้หายจากโรคที่เขาเป็นอยู่ได้เขารักษาแผนปัจจุบันด้วยและก็รักษาทางด้านจิตวิญญาณด้วยโดยการอธิษฐานจิตว่าน้ำนี้แหละคือน้ำที่มา เยียวยาเขาเยียวยาเซลล์ในร่างกายของเขาให้กลับมาเป็นปกติแล้วเขาก็ดื่มในทุกๆวัน เป็นเรื่องเดียวกันกับสิ่งที่ครูบอกไปเมื่อกี้ ใช้ธรรมชาติตัวแทนของพระเจ้าตัวแทนของจักรวาลมาบำบัดตัวของเรา ทุกอย่างคือคลื่นพลังงาน พระเจ้าสถิตอยู่กับทุกที่ในโลกใบนี้เรานำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ใช้ได้กับทุกเรื่อง เรื่องน้ำที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่ หลายท่านก็นำมาใช้เหมือนกันแต่ใช้ในด้านอื่นก็มีในด้านทำให้ตัวเองดูดูดีขึ้นดูมีบุคลิกที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ใช้ในการเยียวยาตัวเอง เห็นไหมมันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลยและก็เป็นวิทยาศาสตร์เดี๋ยวค่อยๆลงลึกแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปวันนี้ก็มีสองเรื่องด้วยกันที่ครูนำมามอบให้กับพวกเราในวันนี้นะคะเป็นเทคนิคง่ายๆแล้วก็นำไปใช้จริงได้และได้ผลจริงลองดูลองดูไม่แปลกอะไรแล้วก็ทำแล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างรู้สึกฟินยังไงรู้สึกดียังไงมันทรงพลังแบบไหนสัมผัสอะไรได้ก็มาคอมเมนต์บอกกันข้างล่างสำหรับใครที่มาเจอครูอย่างที่ครูบอกเมื่อเมื่อกี้ว่า มันมันไม่มันมันไม่ธรรมดาที่ครูคุณมาเจอครูได้นะมันไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเรียนรู้ไปให้หมดกวาดความรู้จากครูไปให้หมดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความรู้เอาไปให้หมดเกลี้ยงนะคะครูยินดีที่ที่จะมอบให้ด้วยใจจริงของครูนะคะแล้วก็ขอบคุณนะสำหรับยอดการติดตามทั้งเพจ Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube ตอนนี้นะคะทุกคนก็เริ่มที่จะมาติดตามแล้วขอบคุณมากๆจริงๆจากใจของครูนะคะ คุณนเรศบอกสุดยอด <laughs> โอเคค่ะ โอเคงั้นก็แค่นี้ก่อนละกันนะมีอะไรก็ มา inbox หรือถามครูได้ไม่ต้องเกรงใจใดๆทั้งสิ้นวันนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ